ต่อไปเราจะมาสร้างเกมมา เกมบวกเลขนะครับ โดยใช้โปรแกรม Scratch นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราให้เข้าโปรแกรม Scratch ก่อนนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ พอเข้ามาในโปรแกรม Scratch นะครับ เราได้หน้าตาอย่างนี้ สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือไป ทำ background นะครับ ผมจะ สร้างให้เป็นเป็นเหมือน อห้องเรียนห้องหนึ่งนะครับ โดยจะใช้ การวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับ เมื่อเราสร้าง ห้องเรียนที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำเข้ารูปภาพหรือนำเข้า ตัวละครหลักของเราก็คือคุณครูนะครับ ผมสร้างไว้แล้วนะครับ เป็นคุณครูที่ใส่หน้ากากเพราะ กลัวโรคโควิดนะครับ แล้วก็ปรับไซส์ขนาดให้เป็น ห้าสิบ อย่างนี้ ดึงมาใส่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราให้ให้เรานะครับไปลบส่วนที่ไม่ได้ใช้ ออกนะครับ โอเค ให้เราไปเขียนโค้ดใส่ตัวละคร หลักของเราได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรา เลือก when to click มาก่อนนะครับ เว้นแล้วก็ตรงเขียวคลิกเนี่ยนะครับ จากนั้น ให้เราไปสร้าง make a value ก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องสร้างนั่นก็คือ number หนึ่งนะครับ ผมจะใส่เป็น num หนึ่ง แล้วก็ num สอง เพื่อให้ num หนึ่งกับ num สองนะครับ ไปเก็บตัว ในส่วนตัวเลข แล้วก็ สร้าง question นะครับ Q U E S E S T I O N นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น score ครับ S C R O E S C O R E อย่างนี้ครับ score จากนั้นให้เราเลือกเลือก set my variable มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น score to ศูนย์ให้ให้ให้เก็บไว้อย่างนี้ครับ จากนั้นให้หาคำสั่งนี้ครับ back backslash อะไรนะครับ เดี๋ยวมาวางตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นชื่อรูปภาพของเราก็คือ messenger หนึ่งนะครับ จะให้เราเลือกอไปที่ เมนู Ellipse นะครับ ก็เลือก set my variable มาเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น num หนึ่ง ที่เราสร้างไว้นะครับ to แล้วมาที่ที่ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกที่คำสั่ง pick random มาใส่ตรง to นี่นะครับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ set my variable ก็เปลี่ยนจาก my variable เป็น num สอง แล้วก็ให้เลือก pick random มาตรงนี้ จากนั้นให้ไปที่ set set ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับเรื่องมาเหมือนแต่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น question นะครับ แล้วก็เลือก ตัว operator มา ก็คือเราจะสั่งให้มัน โปรแกรมหาผลบวกนั่นเองนะครับ ผลบวกเราจะเอามาจากไหนแล้วก็เอาจาก num หนึ่ง ตรงนี้อ่า to num หนึ่ง บวกกับ num สอง อย่างนี้นะครับ จากนั้นให้มาที่อ่า setting นะครับ ให้เลือก คำสั่งนี้มานะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นเออเราจะ ทำตรงนี้เป็น ดึงตรง operator มานะครับ ก็คือ join อ่า Apple Banana เนี่ยนะครับ มาใส่ ตรงนี้เข้าไป จากตรง Apple เนี่ยนะครับ เราจะใส่เป็น จงหาผลบวก จงหาผลบวก แล้วก็เลือกคำสั่ง join banana Apple มาใส่ตรง banana นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรียก join Apple banana มาใส่ตรง banana อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ไปเรียกอ่านำหนึ่งมามาใส่ตรง Apple ตรง Apple ตรงนี้ให้เรา ลบออกแล้วก็ ใส่บวกนะครับ ตรง banana ตัวสุดท้ายนะครับ เราให้ใส่เป็นนำสองนะครับ จากนั้น เราจะเลือกคำสั่ง if else มานะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ operate operate นะอะไรนะครับ ก็ มาตรงนี้ ตรงเท่ากับเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือก คิวสั้นนะครับ มาใส่ตรงนี้ แทนตรงนี้ให้เท่ากับคำตอบนั่นก็คือ answer เอ answer นะครับ ตรงนี้มาใส่ตรง ห้าสิบ โอเค เมื่อตอบถูกนะครับ เราอยากให้มันมีซาว แต่เราต้องไปนำเข้าซาวที่เรา ทำไว้ก่อนนะครับ ผมมีซาว ตอบถูกกับตอบผิด แล้วก็ไอตอบถูก เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ ซาว ตอบผิด นะครับ แล้วก็ ซาว เพลงสรุปนะครับ เพลงสรุปเราอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เราก็ไปตัดตรงเพลงสรุปนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ เพียงแค่นิดเดียวนะครับ ตัดทิ้ง ลองฟังดูก่อนนะครับ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เรากลับไปที่หน้าโค้ดของเราเหมือนเดิมครับ เราก็มาเลือกตรงที่ Sound นะครับ ให้เลือกไปที่ Start Sound เลือกมาให้นะครับ ตอบถูกนะครับ แล้วก็ไปที่ตำแหน่งตรงนี้คำสั่งนี้นะครับไอ้คำสั่งอะ string นะครับ ขออภัยครับ คำสั่ง look นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ say ใส่ใต้ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนจากคำว่า hello นะครับ เป็น อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่เป็นถูกต้องแล้วครับ ถูกต้อง แล้วครับ โอเค จากนั้น แล้วก็มาเรียกอ่า change by นี่นะครับ เพราะว่าเราจะให้มันเพิ่มคะแนนไป หนึ่งคะแนน นะครับ เราก็เลือกตัวนี้เป็นอ่า score ครับ จากนั้นเมื่อตอบผิดเราจะให้มีเพลง เหมือนกันครับ ดึงเพลงมาก่อน ใส่เป็นเพลงอ่า ตอบผิดนี่นะครับ แล้วก็ มีคำพูด นะครับ ตรงนี้มา คำตอบ ไม่ถูกต้อง โอเค อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่เมนูอ่า อีเวนต์นะครับ ให้เราเรียก report นะครับ ใส่ตรง ใต้ set score เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นสิบนะครับ ผมจะใส่ไปห้า เพราะว่าผมจะให้โปรแกรมมันทำแค่ห้าข้อนะครับ จากนั้นมาถึงส่วนสรุปนะครับ แล้วก็ไปหา scratch ตรงนี้มาครับมาใส่ ก็เป็นรูปนี้ของเรานะครับ ก็จะเป็น say say u u อยู่ตรงนี้ครับ เราดึงคำสั่ง say นี้มาใส่นะครับ แล้ววิธีที่ property นะครับ มีจอย เอ่อ Apple Banana ของเราเหมือนเดิมครับ ใส่ตรง hello นะครับ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น คะแนนรวมเท่ากับนะครับ ผมจะใส่เป็นคะแนน รวม เท่ากับ โอเค ตรง banana นะครับ เราก็เลือกอ่าสกอร์มาใช้นะครับ ฟึบแล้วก็เราจะมีเพลง จบเกมของเรานะครับ ตรงนี้ มาใส่ เพลงสรุปนะครับ โอเคแล้วเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ผมจะมาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ตรงนำหนึ่ง นำสองแล้วก็คีย์เวิร์ดเทครับ ผมจะใช้แค่สกอร์นะครับ เพราะว่า ผมจะทำการรวมคะแนนไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราลองรันดูครับ ว่า เล่นได้หรือเปล่า นี่นะครับครูก็จะถามว่าจงหาผลบวกสองบวกหนึ่ง เราก็จะกดไปสาม เราจะกด enter หรือไปคลิกตรง ถูกเลยก็ได้ครับ
Okay.
นี่ครับก็จะบอกว่าถูกต้องแล้วครับ แล้วก็จงหาผลบวกแปดบวกเก้า ผลบวกของมันก็คือสิบเจ็ดนะครับแต่ผมจะใส่เป็นสิบแปดอย่างนี้ นะครับ คำตอบก็คำตอบไม่ถูกต้อง สี่บวกสี่เป็นแปด ก็ใส่ไป
Okay.
นะฮะบวกสี่เป็นสิบ
Okay.
แล้วก็คำถามสุดท้ายหกบวกหก เป็นสิบสองนะครับผมจะใส่เป็นสิบสามเพื่อให้มันผิดนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีคะแนนรวมเท่ากับสามนะครับ แล้วก็จะมีเพลงจบเกมอย่างสวยงามนะครับ ครับก็ลองเอาไป ปรับใช้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ดูนะครับสำหรับเกมบวกเลขของผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ